อ่า วันนี้มาต่ออีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรูปทรงคล้ายๆกันกับที่ผ่านมา สองสาม วันนะ ไอ้สองสามคลิปที่ผ่านมาเนาะ วันนี้ก็จะอธิบายเรื่องถึงอ่าหลักการเทรดเนาะทำกำไรด้วย อ่า ตรงเนี้ยนะครับ รูปทรงของลักษณะที่โค้งเนาะ สังเกตนะครับ หนึ่งนะ ตัดกัน อ่า ตัดกันนะครับ แม็กดีตัดมาอยู่บน zero line นะ ตัด อ่า แต่นะ มันอยู่ใต้เส้นอะไรครับ เอ็ม เอ ห้าสิบ มันอยู่ใต้เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ดังนั้นในมุมมองของผมในการเข้าเทรดนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการเทรดรอบสั้นๆนะ โดย โดยภาพนะครับ โดยภาพ บล็อกเทรดก็จะตีแบบนี้นะครับ จากจุด อ่า ตรงนี้นะครับ ไส้มันอยู่ตรงนี้ มาถึงยอดมันตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดเข้าช้อนในบริเวณนี้ทั้งหมดนะ บริเวณนี้ทั้งหมด ส่วน ที พี นะครับ ก็ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็ อ่า ที พี นี้ ที พี นี้ สุดท้ายแล้วจะแค่ตรงนี้ก่อนนะ ส่วนที่เหลือก็ไปว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ เส้นสีแดงตรงนี้ ก็คือ เอส แอล เนาะ ตัดขาดทุน เพราะว่าราคาจะมีโอกาสที่จะลงต่อ ประมาณนี้นะ เอ่อ ที พี ที่มักใช้นะครับ ที พี ที่มักใช้ก็จะเป็นบริเวณนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการ ที พี ส่วนถ้าเราจะรอนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเทคที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ โดยประมาณนะ อ่า นี้ก่อนนะครับ ด้วยรูปทรงของกราฟเนาะ เป็นลักษณะของการที่ทิ้งตัวลงมา แล้วก็เริ่มทำตัวที่จะโค้งแล้วเนาะ ถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นหนึ่ง เทส แท่งแดงนี้ เทส แท่งแดง แท่งใหญ่ แท่งนี้ เนี่ย สองแท่งนี้นะครับ โดยประมาณจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะชนะก็มี มี มีสูงนะครับ ส่วนถ้าหลุดลงจากต่ำกว่านะ แนวระดับนี้นะครับ เราจะถือว่าราคาจะทิ้งเหวลงไปเนาะ ตอนนี้มีโวลต์ของ แม็กดี มาเป็นบวกนะครับ อ่า ฮิสโตแกรมก็เป็นโวลต์ซื้อทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นหลักการง่ายๆเนาะ สำหรับเหรียญนี้ก็มีเป้าหมายที่คาดการณ์เนาะ ตามเทคนิคอลที่คิดว่านะครับ เป็นไปได้นะ ถ้าเรามองจากตรงนี้เนาะ ก็ตรงนี้ และก็ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นี่ผมไม่เท่าไหร่นะ ส่วนตรงข้อต่อตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปคลิปต่อไป